เธอครับ
ว่าไงคะ
เขาคิดถึงพ่อแม่อะไปหาพ่อแม่กันไหม
โอเค
เขาตั้งแต่เขามีเธอในเวลาสามปีเนี่ยเขาไม่ได้ไปหาพ่อแม่เลย ไปเราบินไปหาพ่อแม่กันไหมอ้วน
ไปพรุ่งนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับ ยังไงบ้านเขา นู่นไงแม่เขายืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แล้วพ่อเธอล่ะ
เออนั่นนะเขาขอถามแม่ก่อน แม่
ว่าไงลูก
พ่อไปไหนอ่ะ
เอ่อถ้าแม่บอกไปลูกทำใจดีๆนะ พ่อเองเออ พ่อเองเสียแล้วอ่ะ
ทำไม
ไม่น่ารีบไปเลยพ่อ ผมมาหาพ่อแล้วนะ ไม่ต้องบายบายหรอก แค่มาหาเฉยๆ